สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำตัวละครนะครับ ก็จะเป็นตัวละครรูปร่างประมาณนี้นะครับผมที่ผมทำไว้ ก็คือจะบริค่อธิบายคร่าวๆในวิธีการทำก่อน ก็คือ เราก็จะมี method ซึ่ง method มันก็จะคล้ายๆกับ มันจะเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เราก็จะต่อทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนใช่ไหมครับ จากนั้นมันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่ว่า method ที่เราเขียนตรงเนี้ย มันจะ return ออก return position ของมันออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ method อื่นก็จะใช้ position ของตัวนี้นะครับ มันเหมือนแบบว่าจิ๊กซอว์ตัวนี้เชื่อมกับตัวนี้อะไรงี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็มาดูโค้ดกันนะครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็น method นะครับผม ก็จะรับ argument เป็น vector three นะครับคำสั่ง instantiate นะครับ ก็คือเราย้อนกลับไป ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีไอ้บล็อกพวกเนี้ยอยู่บนหน้าจอเรา ซึ่งการที่ของพวกนี้มันจะโชว์ออกมาก่อนที่เราจะในในหน้าจอเราได้ ก็คือมันอยู่บนการ์ดจอเราอยู่แล้ว ซึ่งคำสั่ง instantiate ก็เหมือนก็คือคำสั่งของ C P U ที่ให้การ์ดจอเวลาเรารันมันคำสั่ง instantiate ใช่ไหม มันก็จะทำซ้ำบล็อกพวกนี้ออกมาครับ เหมือนเหมือนเรา copy อะครับ copy control C control แบบนี้ครับ ก็ได้จะเป็นคำสั่ง instantiate นะครับ แล้วก็จะ instantiate ออกมานะครับ แล้วเราก็เราก็จะมีแล้วมันก็จะ instantiate ก็จะรับ argument เป็น argument สามตัวนะครับ ก็จะมี game object แล้วก็ vector three แล้วก็เอ่อ quaternion นะครับ จากนั้นก็จะ return b pos เอ่อ เป็นชื่อ argument นะครับ ชื่อ argument เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็อีก method หนึ่งนะครับ ก็จะ มันก็จะใช้ ก็จะรับ vector three เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะ set vector three เป็นการ set vector three แล้วก็จะอยาก เออมันเป็นการเหมือนแกนสามมิติ เราเป็นสมมุติเรามี เอ่อ cube แล้วเราสั่ง set x บวกหนึ่ง cube มันก็จะเคลื่อนที่ เอ่อ แบบนี้สมมติเรามี cube ใช่ไหมครับ แล้วเราสั่ง x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่งก็จะไปทางไปไปทางลูกศรตรงนี้นะครับ x บวกหนึ่งชึบ แบบนี้นะครับ ต่อ แล้วเราก็เป็น game object เอา game object มารับนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ในอนาคตนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ในเรื่องอื่นด้วย เราก็เลยเอามารับอันนี้ไว้ก่อน แต่เราก็จะสเกล แล้วก็ return อันนี้ออกไป ซึ่ง แล้วก็จะ ซึ่งเราก็ใน เวลาเราเรียก method ไอ้พวกนี้นะครับ เวลาเราเรียก มันจะรับ argument vector t ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น argument ที่ เออไม่ใช่สิ มันจะเหมือนแบบว่า เอา argument ตัวนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้น แล้วถ้าเราอยากให้มันไปทางไหน เราก็แค่ set vector นั้น ซึ่งเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะรัน ผมก็จะรันให้ดูนะครับ ก็ส่งเอ่อ ตรงนี้จะเป็น เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เกิดจากการ instantiate หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ instantiate มันก็จะช้าครับ แบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผม